จุก แดง ปึ๊บ หลังเข้ารอวิ่งมาสวน สวนสวย เว้ย ไอ้วอเอ๋อวะ เหมือนตี้มันจะมานะทุกคนถอยก่อน มาดิ อันยาก่อนเว้ย มันไม่เห็นเรานะ แต่มันเห็นเราละ มาดิ โอ้โหรอดวันนี้ผมจะมาเล่นเซตโล่ก่อนที่มันจะโดน nerf ใน patch หน้านะครับผมผมจะมาอำลาเซตโล่คู่ใจของผมก็คืออันโตนิโอวูบล่าซานิแล้วก็ทัศยะนะครับผมสัตว์เลี้ยงกับอุปกรณ์เสริมเอาอะไรไปก็ได้นะครับมาแล้วไปดูในเกมกันเลยครับผมผมกดมาหนึ่งสี่นะครับทุกคนแล้วผมก็โชว์เทพด้วยการลงพีคนะครับมาดูกันว่าจะรอดไหมคนลงเยอะชีพหาย
ได้ปืนแล้ว
ไหนวะ ไป อันนี้มันก็มาหนึ่งสี่เหมือนกันว่ะนักแข่งปะเนี่ยอุ้ย ตรงนู้น ตรงนู้นใส่กันยับเลย
Double kill.
เฮ้ย อุ้ย ตั้งว่าเดี๋ยวโดนรัด
Triple kill.
เมื่อกี้เอ๋อนะทุกคนนะ
Quadra kill.
มาดิ เซตถึกเรายังโหดเหมือนเดิมทุกคนยาหมดว่ะไปเลย เซตถึกเรายังโหดเหมือนเดิมนี่ไงยา
Unstoppable.
พันยาก่อน นี่ไงนี่ไงมาตามหาใครหรอจ้าพนม นี่ไง ตามหาใครหรอ เดี๋ยวคนเดียวไม่ไปช่วยเพื่อนอ่ะอ่าทุกคน มาดิโอ้โหดูดิถ้าไม่มีเซตโล่นี่เราไม่รอดนะผมบอกก่อนทุกคนนะ เรารอดเพราะเซตโล่เลย โอ้โหดูดิดูดิเซตโล่เรายังโหดเหมือนเดิมใครจะเล่นต้องรีบเล่นนะครับคนดู patch หน้าโดน nerf นะเซตโล่บอกไว้ก่อนเลย นี่ไงแอบอะไรตรงนี้เนาะ นี่ไงมาย่องอะไรตรงนี้ เรียบร้อย นี่ไง เจ็บนะน่ะ เจ็บนะน่ะ โอ้ย นี่ไง นี่ไงเดินไปดิรถเต็มเม็ดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถเกือบทับหัว โด นี่ไง นี่ไง ยองงองล่วงสอง ล่วงสองแบบงงๆยังไม่ได้ทำอะไรเลย ดวงสาม มาดิ ปึ๊บ เฮ้ยตัวเพิ่งลงใหม่ดาว ดาวเฮ้ยไม่ตายสักตัว อะไรวะ
Triple kill.
ดาว ดาวเฮ้ย
Quadra kill.
ไม่ตายสักตัวไม่หมดตี้สักตัวเหรอเฮ้ย เอาเฮ้ยชุบกันปะน่ะ ดาว โอ้โห
Unstoppable. Rampage.
เมืองเดียวเจ็ดแปดคิวอ่ะทุกคนอ่ะ เฮ้ย เมื่อผมได้ยินเสียงใครเดินวะอุ้ยนี่ไง นี่ไงเดินอะไรตรงนี้น้องนี่ไง
Killing spree.
กำลังนบโปะหม่ำๆอยู่เลยน้อง นบโปะมัมมัม มีคนอยู่พีคด้วยว่ะทุกคนนะ มา มีคนยิงที่เปิดแมปตรงขวานะเราจะไปตรงขวากัน อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย เฮ้ย ดาวหนึ่ง มาดิพุ่งเอาโล่ก่อนนะทุกคนผมไม่ได้พุ่งผิดนะครับ ดาวสองมาดิคือผมไม่ได้พุ่งผิดนะบอกไว้ก่อนคือผมพุ่งเอาโล่นะครับมันเป็นเทคนิคการเล่น skill นี้นะ มาแต่ว่า skill นี้รีบเล่นได้นะครับเดี๋ยวมันจะ nerf ละ โหดจัดอะ skill เนี้ยโคตรถึกอะ ถึกไม่พอแถมยิงหัวแรงอีกด้วยอะใส่วูบล่ามา เรียบร้อยสอง kill ของเราชิวๆ เอาไปไหนละนี่ไง ว่าไงจ๊ะพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มห้าวจังเลยจ้าพ่อหนุ่มเอ้ย ทำไมพ่อหนุ่มห้าวเยี่ยงนี้ โอเคตอนนั้นก็ล่วงละไม่มีใครมาชุบเพื่อนไปไหนไม่รู้ มาครับผมพร้อมพร้อมพร้อม ดาวดึง ซ้ำก่อนเลย เรียบร้อย พร้อมล่า พร้อมล่าแล้ว เฮ้ย เอาคิวฟรีว่ะ กดโดนหาเลยแบบเนี้ย เฮ้ยสับปืนผิดแล้วนม
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โดนโดน โดนโดน โดนโดนดอกนี้ยังไง เดี๋ยวไปก่อน อุ้ย อุ้ย นี่ไง นี่ไง อย่าห้ากับพี่ไงพี่บอกแล้ว โอ้เยอะว่ะ ระวังด้วยนะครับทุกคนเยอะว่ะ นี่ไง นี่ไงโล่เรายังไม่หมดเลยนี่ยังไม่ได้กด skill พุ่งนะทุกคนนะ มาดิ อย่างเอาว่ะ อีกตัวอยู่ไหนอ่ะอ๋อตายแล้วโดนตัวนี้ยิงโอเคหมดตี้หมดตี้ อุ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ บัดได้นะ ปล่อยไปไหนวะ ปึ๊บ โอ้ต้องถอยวะ แบบนี้ไม่ไหววะถอยถอยถอย มันจะมาซ้ายเปล่าวะ ชิบหายแล้วเรามีของเล่นอะไรบ้างเนี่ย หลังมาชิบหายแน่นอนอ่ะเฮ้ยโดนแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ยังไม่เป็นไรเราค่อยเข้าวงก็ได้ยาเราเยอะอยู่ ทำไปก่อนเลย มาดิ ทำยาก่อนแล้วกู เลือดลดอย่างเร็วเลย นี่ไง ลงไปดิ ลงไปดิน้อง โอ้มีที่ดีดด้วยโอ้สวยเลยน้องเอ้ย สวยเลยน้องเอ้ยไป โอ้โห สิบเจ็ดอีริมแล้วมาดิ เอ็กแปดไก่โอ๊กอยู่วะ มีใครเปิดอะไรอยู่ด้านบนวะ แดงๆอะ มาทุกคนมา จะที่เสริมหมวกอะไปดูที่เสริมหมวกในในนี่ก่อนนะคนดูนะ ที่เสริมหมวกก็สำคัญนะเสริมหัวเราอะมันจะได้หัวที่ขึ้นอะ ว่ามีเข็มด้วย นี่ไงเจอที่เสริมหมวกละ ไหนวะใส่ยังวะ โอเค เอาโดนดีกว่า มีตัวเปล่าหน้าหน้าวง เฮ้ยไปแล้วโดนกูไปแล้ว แสดงว่ามีตัวนะครับถ้าโดนเราไปนี่ไง
และทำลายเลย
ตรงนั้นนะ เจอละ เขาก็น่าจะเห็นเราแล้วนะทุกคน เขาน่าจะดักยิงเราอยู่ เจ็บดาวสวย ไม่ตายวะ สวย
Spree.
กลับมาดิ ดักวงพี่อ่ะน้อง โอเคทันละเฮ้ยมีตัวเฮ้ยมีตัวตรงนี้ ดาว จะดาว
Killing spree.
เอาวงก่อนแล้วกูวงโคตรแรงเลย ดาว อุ้ยเจ็บมาก
Killing spree.
อุ้ยดาวแล้วอุ้ยโดนใครลัดอ่ะโอ้จบเลย เอาวงอยู่ไกลจังวะคอนโด ผมว่าเข้าวงก่อนดีกว่าวะ ไม่โดดจริงวะไม่มีเว้ย ไหนวะ อุ้ย ดาวหนึ่ง สวย อุ้ย ล่วงมาดิน้อง นี่ไง เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไก่โอของจริงกับ เอ็ม พี ไฟว์ นะทุกคนสำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยใครได้ดูคลิปนี้จบแล้วผมฝากคอมเมนต์เลยนะครับว่าดูจบแล้วครับแล้วดูเป็นเวลากี่โมงนะเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย